พี่หนึ่งก้มลงไปดู เห็นผมกระจุกใหญ่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันหล่นมาจากจุดไหนก็เลยรีบล้างฟองออกแล้วไปส่องกระจกดูตรงกลางศีรษะของพี่หนึ่งอะค่ะคุณกล้วย
โอ้
มันหายไปวงกว้าง
เกิดปัญหาสุขภาพเส้นผมหนังศีรษะอันนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่หนึ่งจะขอย้อนไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะคะ ประมาณปี 60 พี่หนึ่งเนี่ยเกิดการแพ้ยา ทีนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเกิดผมร่วงหนัก
แพ้ยาหมายถึงยากินหรือว่า
ยาทานค่ะ ยาที่ทานแล้วตอนนี้พี่หนึ่งก็ไปสระผมในห้องน้ำ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พอล้างฟองออกอะค่ะ พี่หนึ่งก็ได้เสียงตกลงที่พื้นดังแปะ พี่หนึ่งก้มลงไปดู เห็นผมกระจุกใหญ่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันหล่นมาจากจุดไหนก็เลยรีบล้างฟองออกแล้วไปส่องกระจกดูตรงกลางศีรษะของพี่หนึ่งอะค่ะ คุณกล้วย
โอ
มั้นหายไปวงกว้าง
น้องเป็นไข่ดาว
ใช่ค่ะหายไปเลยแล้วเราก็ตกใจเราก็คิดว่าเออโอเคมันคงจะหายไปเพียงเท่านั้น แต่หลังจากนั้นในทุกๆวันที่เราสระผมอะค่ะ
ค่ะ
ผมร่วงวันละเป็น100เส้น
โอ้โห
เราก็เริ่มแบบวิตกจริตมากๆ วิธีเริ่มต้นในการรักษาก็คือไปหาคุณหมอ
โอเคเป็นปกติพื้นฐานเวลาใครมีปัญหาคือวิ่งหาหมอก่อนเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลยค่ะก็
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ระยะเวลา 1-2 เดือนร่วงหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
เฮ้ย
ใช่
ตอนแรกจะบอกว่า1-2 เดือนเริ่มกลับมาแต่เปล่าจ้าร่วงกว่าเดิม
ร่วงหนักกว่าเดิมเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามจะไปหาผลิตภัณฑ์อื่นๆ
ค่ะ
ในการรักษาอยู่ 3-4 ตัว แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ผมร่วงเหมือนเป็นแบบเวลาเราสระผมแล้วเราเช็ดผมอะค่ะ มันจะร่วงเหมือนเป็นใบไม้เลย มันร่วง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 ออกมา
คือไม่มีสักวันหรือไม่มีสักช่วงเวลาเลยที่ไม่ร่วง
ไม่มีเลยค่ะ เริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะฉันต้องใส่วิกแน่เลยพี่หนึ่งก็คิดว่าโกนหัว ใส่วิกคือคิดอยู่แค่นี้
เครียด
ใช่ จนวันหนึ่งอะค่ะ พี่ก็ไป search หาข้อมูลดูคือเราอะคนผมร่วงอะนะคะ เราก็อยากจะหาวิธีในการรักษาก็เลยไปเจอ
ค่ะ
คนเขาแนะนำเขาบอกว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ฮาวิล่า
ค่ะ ถามพี่หนึ่งก่อนว่าชีวิตมันส่งผลกระทบกับชีวิตเรายังไงบ้าง
อ๋ออันนั้นก็คือพี่หนึ่งน่ะหนักอยู่ 42 พอตอนที่ผมร่วง 3-4 เดือนเนี่ยลดเหลือ 38
ฮะ
คนก็บอกว่าเอ๊ะพี่หนึ่งเขาก็ไม่กล้าถามเราเขานึกว่าเราเป็นมะเร็ง
โอ้ <laughs> มันเพราะมันผอมมากพี่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
38คือมันเล็กมากเลยนะ
มากๆเลยแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะพี่หนึ่งไปทำคีโมมาหรือเปล่าเพราะผมเนี่ยคือไปหมดแล้วอะ
ค่ะ อุ้ย พูดเหมือนน้องแหนมเลยโดนถามว่าทำคีโมหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็คือว่าเวลาเราจะออกจากบ้านทีนึงเราต้องใส่หมวกอะคือเราก็ไม่อยากทักใครแล้วเราก็ผอมลงอะไรแบบนี้คือไม่มีความมั่นใจในชีวิต
ค่ะ มันคืออันเนี้ยก็แอบสงสัยผมร่วงมันทำให้เราผอมลงเพราะเรากินไม่ได้นอนไม่หลับอ๋อ
เพราะเราเครียดเรากินไม่ได้เรากำลังจะคิดว่าเราจะหายโดยวิธีไหนจะมีอะไรมาช่วยให้เราหายไหมหมอไปหาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นผลกระทบคือน้ำหนักลดลง
ใช่กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วเราบางครั้งเราอยู่คนเดียวอ่ะมันก็เหมือนจิตตก
อย่างเห็นได้ชัด โอ้โห เฮ้ยอ๋ออยู่คนเดียวเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าเวลาทุกคนแบบ
อ๋อ <laughs> ตกใจ
ไปทำงานกันหมดในครอบครัวแล้วเราอยู่คนเดียวเราก็จะคิดเอ๊ะเราจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีสิทธิ์หายไหมผมเราจะแบบร่วงหมดหัวไหม
อ๋ อ เข้าใจนะเพราะคนเราเวลาว่าเกิดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตแค่ปัญหาเล็กๆอะเรายังคิดอยู่นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
และนี่มันคือปัญหาบนหัวที่ใครก็เห็น
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครอยากจะแบบหัวล้านอะ
ตอนนั้น ตอนนั้นพี่หนึ่งก็อายุก็แค่40กว่าในความรู้สึกแล้วเราก็ยังแบบเราทำงานอยู่แล้วเราก็เป็นคนชอบแต่งตัว
อ่า อ่าใช่รักสวยรักงามผู้หญิงเนาะแม้ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ต้องรักสวยรักงาม
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ค่ะตอนนั้นก็คือเป็นแบบนี้เลยจิตตก
ใช่ค่ะจิตตก
โอ้โหถ้าเป็นกล้วยกล้วยคงเครียดตายแล้วอะตอนนั้นอะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยแบบว่าหาข้อมูลมาเจอกับฮาวิล่าแล้วตอนที่หาข้อมูลตอนเจอฮาวิล่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนั้นพี่หนึ่งไม่ได้มั่นใจนะคะว่าตัวฮาวิล่าเนี่ยจะช่วยให้พี่หนึ่งหายได้ก็เลยไปอ่านแล้วมีคนคอมเมนต์ว่าใช้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ตัดสินใจทักมาก่อน
ค่ะ อ่ะโอเค
มาขอคำปรึกษา
ค่ะพอขอคำปรึกษาแล้วเขาให้คำปรึกษาพี่หนึ่งยังไงบ้าง
ก็โชคดีมากเลยค่ะที่วันนั้นเนี่ยคุณป๋องอาจจะแบบว่าได้มาอ่านที่พี่ทักเข้าไปด้วยแล้วก็คุณป๋องก็เลยแบบโทรบอกว่าขอโทรได้ไหมพี่บอกว่าก็ได้โทรคุยกับคุณป๋องคุณป๋องก็แบบให้คำแนะนำที่ดีมาก
อ่า ค่ะ
ตอนแรกอะส่งรูปคุณป้าคนหนึ่งมาให้พี่ดูพี่บอกคุณกล้วยตรงๆว่าเอ้ยของแบบนี้ใครก็แต่งภาพได้
อ่ะคิดว่าแบบ ปลอมเมคขึ้นมา
ใช่ ถูกแล้วคุณหมอบอกเนี่ยเป็นแบบนี้นะให้ดู before after พี่นึกในใจโอ้เขาก็ต้องบอกเราแบบนั้นแหละ
ค่ะ ทุกที่มันต้องมีอย่างนี้
ถูกค่ะใช่เขาต้องบอกเราอย่างนั้นอยู่แล้วว่ามันต้องหายแล้วคุณป๋องบอกคุณหนึ่งลองใช้ดูถ้าไม่ลองใช้จะไม่รู้ว่าว้าวแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็นึกในใจโอ้เราหมดเงินมาเยอะมาเยอะแล้วแหละ
อ่ะ
ไก่แค่ลองแค่นี้ทำไมมันจะไม่ได้ก็เลย
แค่แชมพูอ่ะ
ถูกต้องก็เลยตัดสินใจว่าลองสั่งแชมพูมา คุณกล้วยคะรู้ไหมคะว่าคุณป๋องก็น่ารักมากส่งมาปุ๊บภายใน1วันพี่หนึ่งได้รับไม่คาดหวังเลยนะคุณกล้วย
เร็วมาก
เร็วมากคุณป๋องบอกว่าให้พี่สระผมทุกวันแต่ย้อนกลับไปที่พี่บอกพี่สระผมทุกวันแล้วผมพี่ร่วงแบบเยอะมากๆเลยพี่ก็นึกในใจเอาอีกแล้วสยอง
เข้าใจเลยมันเป็นความรู้สึกที่เราเคยโดนมาแล้วอะเราจะโดนอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่พี่ก็นึกในใจเอาก็เอาอะมันไม่มีอะไรจะเสียละก็ตัดสินใจสระผมเชื่อไหมว่าระหว่างที่พี่สระผมอะแต่คุณป๋องบอกให้หมักฟองทิ้งไว้5
ค่ะ
ถึง 10 นาทีพี่ก็หมักก็ทำไปนึกในใจโอ้โหอย่าไปลูบมันแรงเลยเดี๋ยวมันหลุดออกมาอีกเราก็กลัว
อ่ะ ค่ะ เออใช่เราจะต้องแบบว่าประคบประหงมเขาแบบมากๆเลยเพราะว่ากล้วยก็เป็น
ถูกต้อง ค่ะ พี่ก็นึกในใจอ่ะค่อยๆนวดนวดให้มันเบาที่สุดอะ หลังจากนั้นพอล้างฟองออกอะค่ะพี่ก็มองไปที่พื้นเฮ้ย มัน 4-5 เส้นเองอะมันไม่เหมือนกับไอ้ที่ก่อนๆมาเลยนะที่มันจะร่วงเยอะอะ
มาแบบเป็นกำกำอ่ะ
ใช่พี่หนึ่งก็ไม่คิดอะไรพอวันรุ่งขึ้นก็สระผมอีกก็ค่อยๆนวดเบาๆเอางี้ภายใน3วัน
ค่ะ
ผมที่ร่วงวันละเป็นร้อยเส้นน่ะก็ลดลงเหลือ10กว่าเส้น
คือมีแหละแต่มันน้อยมาก
น้อย มากๆเลยพี่ก็หนึ่งเฮ้ยจริงหรือเปล่าปาฏิหาริย์หรือเปล่ามันหลอกเราหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ก็มันแค่แบบ3 วันเอง
3 วัน พอครบ 7 วันถึง 10 วัน ผมเลือกร่วงอะเหลือ 2-3 เส้น
หุยมันเป็นอะไรขนาดนั้นน่ะ
เร็ว มากๆใช่แล้วพี่ก็นึกในใจหูยแอบดีใจโอ้โอเคฉันแบบเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหลังจากนั้น1 เดือนนะคุณกล้วยผมพี่หนึ่งหยุดร่วงแบบหยุดร่วงแบบร่วงเหมือนคนปกติอะ2-3 เส้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจพี่ตัด skinhead เลย
ฮะ
จริง
เอาจริงเหรอคะ
จริงค่ะพี่หนึ่งก็ไปตัดแบบ skinhead เกิดมาในชีวิตนี้ตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่ดีกว่าไม่เคยไว้ผมทรง skinhead
skinhead ทุกคนมันคือมันไม่มีผมเลยนะแบบ
ต้อง แล้วก็ใส่หมวก
ฮะโอ้ย
เราต้องเลี่ยงโดยวิธีนี้แล้วเราช่วงนั้นเราจะไม่ค่อยออกจากบ้านถ้าเราออกจากบ้านเราจะไปแต่กับครอบครัวเราสามีเรากับลูกเราและกับคนอื่นเพื่อนก็ไม่ค่อยเจอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเรามีความรู้สึกว่าเรานอยไปหมดนะถ้าคนเห็นเราต่อให้เราใส่เสื้อผ้าดีขนาดไหนแต่ผมเราไม่มี
อืมใช่แล้วเราเป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ค่ะพี่หนึ่งก็ถ่ายรูปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณกล้วยภายใน3 เดือน ผม มันเหมือนกับเด็กที่ไว้ผมทรงรอดอแล้วหลังจากนั้นเขาเลี้ยงผมยาวพี่หนึ่งจะขึ้นมาแบบโอ้โหเยอะมาก
โอ้ยตายแล้วมันฟูเนาะใจมันฟูมัน่อิ่มมากเลยอะแต่ในระยะเวลาก่อนที่มันจะแบบ3
ใช ค่ะ
เดือนแล้วขึ้นมาเราก็เก๊กๆกังๆกลัวๆเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องตอนนั้นยังไม่ออกไปไหนค่ะก็คือยังไม่ค่อยอยากจะเจอใครหรืออะไรเท่าไหร่เพราะเรายังไม่สวยในความรู้สึกของเรา
อ่า มันยังแบบปะหล่อมปะแหลมอะไรอย่างนี้อยู่อย่างนี้
ใช่แต่พอ6 เดือนคุณกล้วยมันขึ้นหนาไม่พอแล้วมันก็เยอะด้วย มันเยอะมากๆแล้วภายใน1
ค่ะ
ปีอะผมเริ่มแบบมาแล้วที่จะตัดแบบเป็นรูปเป็นทรงกับเขาได้
อ่าเริ่มเริ่มแบบแฟชั่นได้กับเขาแล้ว
ใช่ ภายในไม่เกิน2 ปีดีกว่าค่ะพี่หนึ่งสามารถไว้ผมทรงบ๊อบได้
โอ้ยดีใจด้วยพี่หนึ่งโหคือแบบว่าคือเราผ่านช่วงเวลาที่มันแบบ
ค่ะใช่
ทำให้จิตใจเราอ่อนแอมากๆค่ะจนตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าแข็งแกร่งมากเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ happy มากคือกล้วยดีใจแทนพี่หนึ่งจริงนะเพราะว่าเรื่องผมมันเป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตเราในชีวิตประจำวันมาก
ใช่ค่ะที่สุดเลยค่ะคุณกล้วย
จริงเออนั่นแหละพี่หนึ่งอะแต่ก็อยากถามนิดนึงตอนที่พี่หนึ่งแบบว่า
ค่ะ
ตัดสินใจซื้อแล้วเนี่ยพอเราใช้แล้วเห็นผลเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงต่อเราดำเนินชีวิตยังไงต่อ
คือไม่มีสักวันเลยที่พี่หนึ่งจะไม่อยากสระผม แล้วเราใช้เรารู้สึกรักคือฮาวิล่าเนี่ยเขาจะมีแชมพูมีโทนิกแล้วก็มีครีมนวด
อืม ค่ะ
หลักๆเลย3ตัวเนี้ยชีวิตเราขาดไม่ได้
ใช้ทุกวัน
เอาแค่นี้ทุกวันแล้วก็ตัวโทนิกของฮาวิล่าเนี่ยจะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นแล้วก็ไม่เหมือนยาหมอ
ค่ะ
ค่ะคือฉีดแล้วมันซึมไวแห้งหอมผมยาวไวรากผมแข็งแรงด้วยอะค่ะ
อืม อืมก็คือตั้งแต่6 ปีใช่ไหมคะ6 ปีที่แล้ว
6 ปีที่แล้ว
ใช้ฮาวิล่ามาทุกวันนี้
ก็ยังใช้อยู่
ไม่เปลี่ยนใจเลย
ไม่เลยค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่กล้าแล้วค่ะ
ไม่กล้าแล้ว แล้วหลังจากนั้นที่เราแบบว่าอุ๊ยผมโอเคกลับมาดำเรายังมีเกิดปัญหาแบบผมร่วงอะไรกลับมาอีกบ้างไหมคะ
เอาอย่างนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นมันจะมีอีก2ครั้งครั้งที่2จะเป็นตอนเป็นโควิด
อ่
ค่ะอาจจะเป็นด้วยการทานยารักษาด้วยหรืออะไรหลายๆอย่างถูกต้องค่ะก็อันนั้นก็คือจะมีผมร่วงเยอะเหมือนกันแต่พอใช้ฮาวิล่าสระก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ภูมิมันตก แล้วปัญหาหลังจากนั้นหลังจากโควิดแล้วเราเกิดอะไรอีกบ้างไหมคะ
ก็เมื่อเดือนกุมภานะคะพี่หนึ่งล้มที่บ้านนะคะน้องกล้วย
คือถ้านับจากที่เรานั่งคุยกันตรงเนี้ยคือแค่5 เดือนเอง 5เดือน6 เดือนประมาณนี้
5 เดือนที่ผ่านมา ใช่ค่ะคือพอล้มเนี่ยหัวฟาดพื้น
เฮ้ยอันนี้เรื่องการล้มอะทุกคนอันนี้ก็ต้องระวังจริงนะยิ่งแบบว่าเราแบบอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆผู้หญิงอะมัน่แบบกระดูกมันจะเปราะบางมากแล้วแบบสุขภาพเราจะแย่มากแค่ล้มครั้งหนึ่ง
เมื่อเดือนกุมภา ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันเกี่ยวกับ
ผมร่วงได้ยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่หนึ่งก็ไม่รู้ว่าผมตัวเองเนี่ยร่วงพอประมาณเดือนเมษามันร้อนมากพี่หนึ่งก็เลยถักผมเปียพอถักผมเปียเสร็จก็เอ๊ะอยากจะรู้ว่าผมเราอะเราแสกผมตรงไหมพี่หนึ่งก็เลยเอามือไปลูบ
ค่ะ
อยู่ๆไปสะดุดอยู่จุดหนึ่งเราก็เอ๊ะอุ๊ยมันเป็นอะไรทำไมมันเลี่ยนๆเตียนๆพี่หนึ่งก็เอามือไปถูๆวูบอีกแล้วน้องกล้วยพี่หนึ่งก็เลยไปเอากระจกมาส่องดู
เฮ้ย เหมือนจะเป็นลมวูบ
ใช่ปรากฏว่า วงใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ
โอ
มัน้หายไปเลยพี่ก็รีบให้ลูกอ่ะถ่ายรูปให้
ค่ะ
ปรากฏหนูนึกในใจโอ้โหถ่ายบอกคุณป๋องคุณป๋องทำยังไงดีมันเป็นแบบนี้อีกแล้วผมจะขึ้นไหมเพราะว่ารูปแล้วมันไม่มีตออ่ะคุณกล้วย
อุ้ย
มันไม่มีตอผมขึ้นเลยเราก็นึกในใจเอาอีกแล้ว
มันแบบค่ะ
ทีนี้ก็เลยคิดว่าแกะผมออกมาแล้วลองหวีผมใหม่อ๋อที่เราไม่รู้เพราะว่ามันอยู่ด้านบริเวณด้านในซึ่งผมด้านนอกมันปิด
ขอดูได้ไหมคะเมื่อกี้พูดไปคือหนูก็แค่จินตนาการอย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นแหละ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้พี่หนึ่งล้ม
โอ้โหโอ้โห พี่หนึ่งคือ โอ้โห ไม่คือเราอะไม่รู้ตัวหรอกว่าเราแบบเป็นอะไรแต่คนข้างหลังคือแบบมอง
คือเมื่อเดือนกุมภา
อุ้ยน่ากลัวมากแต่อันนี้คือตอนที่ล้มอ่ะแล้วรูปข้างล่าง
รูปอันนี้ก็คือผ่านไป1 เดือน
อ๋อผ่านไป1 เดือนผมขึ้นมาอย่างนี้แล้ว กลบแล้ว
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ก็เลยปรึกษาคุณป๋องคุณป๋องบอกคุณหนึ่ง6 เดือนเนี่ยผมขึ้นแน่นอน พี่หนึ่งก็เลยมาระดมฉีดโทนิก
อ่ะ
สระผมทุกวันเหมือนเดิมอยู่แล้วยิ่งสระแบบโอ้ตอนนี้ต้องสระทุกวันแล้วก็ฉีดโทนิก 2-3 รอบ1 เดือน ผมกลับมาขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นมา ก็คือเห็นเป็นแบบไรผมขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ว้าว
ปัจจุบันนี้เต็มทุกพื้นที่แล้วค่ะ
อ๋อโอเคโอเคกำลังจะถามเลยว่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เต็มมากแล้วค่ะเนี่ยค่ะน้องสวยเนี่ย
ขออนุญาตนะคะทุกคนในดูผลลัพธ์หันหลัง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 เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ตรงที่แหวก แถวแถวแถวไหนนะคะจิ้มจิ้ม
นี่ค่ะ
โอ้ทุกไม่มีจุดว่างอะไรแล้วนะคะทุกคนค่ะแต่ก็ ยังแบบ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ เต็มผมเต็ม สุดยอดไม่มีรูแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีจุดโหว่แล้วทุกคนคือตอนนี้เป็นแบบผมดำแล้วแบบขึ้นทุกจุดไม่มีแบบว่านิดนิดหน่อยหน่อยๆเลยนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อุ้ยดีใจด้วยอุ้ยแต่ตอนล้มตอนนั้นคือแบบเราไม่รู้อะเพราะว่าแบบพี่หนึ่งบอกว่ามารู้ตอนเดือนเมษา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าล้มตั้งแต่กุมภา2 เดือนที่เราไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบผมมันหายไป
2 เดือน ถูกต้อง ใช่ค่ะ
หู ตายแล้วแล้วก็
ตอนนั้นคือแบบโอ้โหจิตตกอีกแล้วนะแบบว่าเอ้ยฉันจะแบบกลับมาขึ้นไหมอะไรแบบแต่พี่หนึ่งทำใจว่าฉีดโทนิกแล้วถ้ามันจะไม่ขึ้นช่างมันวะเพราะว่ามันก็อยู่ด้านในแต่มันในความเป็นจริงอ่ะเราก็รู้สึกว่าแย่อีกแล้ว
อ่าอ่าอ่า อืมอืมแต่ขึ้นมาเท่านี้เราก็ดีใจมากแล้ว
ดีใจมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้ก็คือเต็มหัวเหมือนเดิมแล้ว
แฮปปี้มาก
happy มากโอ้
ก็คืออยากจะบอกว่า3ครั้งที่ฮาวิล่าเนี่ยช่วยให้พี่หนึ่งได้แบบโอ้โหมีความสุขไม่ทุกข์
วิกฤต3 ครั้งในชีวิตนะเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ค่ะไม่ทุกข์
ไม่ทุกข์เลย
อืม
แล้วก็เขาจะบอกว่าผู้หญิงช่วงอายุเยอะๆอะค่ะจะมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางตามฮอร์โมนแต่พี่ก็มั่นใจว่า
ใช่ ใช่ใช่
พี่คงจะไม่มีวันที่จะแบบผมบางอะไรแบบเหมือนคนอื่นๆเขาเนาะเพราะ6 ปีอะ
<laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรเราไว้ใจเหรอ
เราไว้ใจฮาวิล่าเราเชื่อมั่นอยากจะบอกว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นก่อนค่ะในการใช้อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
ฮาวิลาฮาวิลา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ